ฮาโหลค่ะทุกคน วันนี้ฟิล์มจะพามาหาความรู้อีกแล้ว กับงานใหญ่อววน.แฟร์ มหกรรมส่งเสริมการใช้ประโยชน์ อววน. SCI Power for Future Thailand ระดับภูมิภาค งานนี้เขาจัดใหญ่มาก จัด 4 ภูมิภาคแบบจัดเต็ม ครั้งนี้ฟิล์มมาที่ภาคใต้ค่ะ จังหวัดนครศรีธรรมราช จัดขึ้นวันที่ 4-6 กรกฎาคม 2567 ณ อาคารไทยบุรีมวิไลลักษณ์ จังหวัดนครศรีธรรมราช จุดประสงค์หลักของงานเป็นการเผยโชว์ศักยภาพของไทยในการพัฒนาเศรษฐกิจด้วยอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์วิจัย และนวัตกรรม สร้างความเชื่อมั่นในธุรกิจนวัตกรรม หรือสตาร์ทอัพไทยให้เติบโตและเป็นการแข่งขันได้ในระดับโลก ภายในงานมีกิจกรรมและสัมมนาเพื่อการพัฒนา เช่น การประกวดร้องเพลง กิจกรรมสัมมนา มินิคอนเสิร์ต และกิจกรรมอื่นๆ ภายในงานอีกมากมายเลยค่ะ ไปวันแรกก็มีการลงทะเบียนและมีการจัดแข่ง e-sport เป็นการเพิ่มพัฒนาความสามารถและความสามัคคีให้กับเยาวชน นอกจากนี้ยังมีอีกนะคะ วันที่ 5 มีการเสวนา Mindset การใช้ชีวิตที่ดีเตรียมความพร้อมสู่โลกของการทำงาน โดยคุณไพวันวรรณบุตร คุณสมปองนครไทยสงฆ์และคุณไมมินจากช่องไมมินนาราเป็นการจัดกิจกรรมที่ดีมากๆเลยค่ะ เตรียมความพร้อมรับมือในการทำงาน และยังมีการแข่งขัน Innovation Award เป็นการแข่งขันสำหรับผู้มีผลงานโดดเด่นทางวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี และนวัตกรรม ต่อมามีการประกวดเบาๆ สบายๆ อย่างการแข่งขันประกวดวาดภาพ และยังมีการเสวนาวิชาการให้ความรู้กับผู้ประกอบการรูปแบบ SME เป็นการเตรียมความพร้อม SME ไปสู่การปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ ถือว่าเป็นกิจกรรมที่เป็นการเตรียมความพร้อมรับมือได้ดีเลยค่ะ และที่ว้าวมากเลยคือมินิคอนเสิร์ตจากไทยธนาวุฒิอีกด้วย ยังไม่พอนะคะ ในวันที่ 6 ยังมีกิจกรรมสนุกๆอีกเพียบ อย่างกิจกรรมประกวดวงดนตรีผสมผสาน ประกอบการแสดงวัฒนธรรมพื้นถิ่นไทย และการแสดงดนตรีจากศิลปินชื่อดังอย่างเป้ MVL บอกเลยค่ะว่าวันที่ 6 เต็มไปด้วยความบันเทิงและความสนุก งานนี้ครบรสมาก ได้ทั้งความรู้พัฒนาศักยภาพและความสนุกตลอดทั้งงาน มาชมบรรยากาศภายในงานกันเลยค่ะ
อันนี้คือตัวระบบของ GPS ที่ติดตามเรือ ตอนนี้เอามาใช้กับนักท่องเที่ยวซึ่งตรงนี้จะเป็นแท็กเพื่อติดตามเรือว่าเรืออยู่ตรงไหน หรือว่าถ้าเรือหายไปเนี่ยเราจะขึ้น GPS สุดท้ายว่าตรงนี้เขาอยู่ตรงไหน เพื่อสะดวกต่อการหาค่ะ
อันนี้คือรถตัดหญ้าอัตโนมัตินะครับระบบ GPS หลักการทำงานของมันก็ประหยัดพลังงานใช้ไฟฟ้า ระบบตัดเป็นเครื่องยนต์ เราควบคุมผ่านโปรแกรมไม่ต้องไปขับสภาพพื้นที่ได้ทุกพื้นที่ครับ
อันนี้คือแอปพลิเคชันสำหรับการฝึก CPR การกดหน้าอกครับทำในรูปแบบของเกมให้เด็กๆ ได้เข้าใจจังหวะ ใช้ร่วมกันกับหุ่นที่มีอยู่ในประเทศได้เลยครับผมประมาณนี้
มาค่ะ ขอเชิญทุกคนมาเที่ยวที่งานมหกรรมส่งเสริมการใช้ประโยชน์ อววน SCI Power for Future Thailand ระดับภูมิภาค เข้าฟรีไม่เสียค่าใช้จ่าย และจะมีการจัดอีกในหนึ่งภูมิภาคที่เหลือเลยคือภาคตะวันออกภาคสุดท้าย จัดวันที่ 11-13 กรกฎาคม 2564 ณ หอประชุมธำรงบัวศรีมบูรพา จังหวัดชลบุรีเลยจ้า